สวัสดีครับ เอฟซีทุกท่าน นอนบ่หลับครับ บ่าเดี่ยวนี้ 4 ทุ่มป๋ายละ แต่ต้องฮ้องจอกจอกจอก กิ๋นข้าวก็กิ๋นแล้ว เอ๊ะ นอนบ่หลับเฮ้ย เข้าไปผ่อในตู้เย็น จิ๊นควายเหลือวาน้อย แต่ได้ซ่าจิ๊นกั๋นก่อน ซ่าดึกเนี่ย กิ๋นคนเดียว เหลือน้อยเดียวครับ นี่นะ มันเหลือบ่นักเนาะ มันว่าก็เป๋นลาบไปอย่างละ ยึดไว้หื้อนะ ผมซื้อมาหลายดู แต่จะซ่าจิ๊นควายวันนี้นะ นี่ซอยนี่ก่อน อันนี้ผมเอาเลือดไปกั้นจะไคร้ละ ตะกี้นะ เริ่มซอยจิ๊นหมักมาเลย ง่ายๆ เนาะ ซอยจิ๊นก่อนเนาะ จัมโบ้เลย อ่ะ เสียเวลา นี่ หิวข้าวว่ะ ปะโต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  ฮอกจอก จอกจอกอะ 4 ทุ่มป๋ายแล้วเนี่ย นอนบ่หลับเตื้อ ปิ้นซ้ายปิ้นขวาก็ได้ เอาไปแจ่ไปหมักเลยนะครับ นุ่มนะครับ อ๋อ พอดีเลย เดี๋ยวมึกเอี้ยะ สองตี๋น เออ แปลกเนาะ ลูกน้องนักโมโห ต้องฮ้องเลย เดี๋ยวผมซอยจัมโบ้เลยนะครับ ง่าย กิ๋นลำ ซ่าจิ๊นเลยนะ มักเนาะ กิ๋นรอบดึกๆ สะเมาะนะครับ ลำ หมักไว้ก่อน หมักไว้ก่อน วันนี้ผมจะอันบ่ใส่พริกลาบเด้อ ซ่าด่วนมันมีเหรอ เซาะหำปะ ข้านคั่วพริกอะ ผมจะอันใส่พริกแดสด เอา เหมาะ เด้อ คือ สุดยอด สุดยอด ต่อไปซอยจะไคร้ก่อนนะครับ ซอยจะไคร้ สองสามหัวปะ หมดจิ๊นมันมีนัก กิ๋นคนเดียว สักถ้วยนี่อิ่มละ ปะ หอมแดง ต้องพิถีพิถันมันจะได้เนาะ มันหิวข้าว เด้อ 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 เย็นๆ ย่างข้าวเนี่ย เดี๋ยวข้าวอุ่นๆ ด้วย ผมไปนึ่งข้าวมันอยู่นะครับ เอานี่ไว้นี่ก่อนเนาะ หมักเคียงในก่อน เนาะ 30 กีบ เพิ่นเบิ่นเลยนะ อดได้ห้าวก่อน ย่าง เนาะ เฮ้อ เหมาะจ้ะ จัมโบ้เลย เนาะ คะน้า โอ้ ได้กิ๋นตี้อี้ก็สุดยอดแล้วเนี่ย เนาะ ผมซอยจัมโบ้เลย สักถ้วยเนี่ย จับพอดีนะนี่นะ อยากกิ๋นข้าว อดได้เนี่ย เพี้ยต้มละ จี๊ดอะ หอมขมๆ เนาะ เพี้ยเนาะ เด้อ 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 ของแต๊ ขาวโจ๊ะโฮะคะน้า มา จับ เนาะ ขาวจัมโบ้อะ มา เนาะ โอ้ ผมได้จิ้มตับแล้วกัน จุ่มดุมลงละ คือ ก็เหมาะได้นะ เพี้ยขมห้วย เพี้ยหัวดีแน่นี่นะ ดอก อื้อหือ สุดยอด ขมแต๊ ก๋น หมักไว้นี่ก่อนครับ หื้อมันนุ่ม เอ้ย แปลกเลย เด้อ ตับก็หวาน แต่มันอยากเข้าหมดเลย หมักเดี๋ยวมันจะนุ่มนะครับ เอ๊ะ แปลกเด้อ หมักไว้ก่อนเนาะ ซอยนี่แล้วๆ ก่อน เอาพริกแดใส่ แดสวน พริกแดนี่ บ่ต้องใส่นัก เดี๋ยวกลับเอา ดอกจัมโบ้ ดอกพริกขี้หนูสวนเด้อ เผ็ดหน่อย ต้องทันทีนะครับ ซ่านี่นะ พริกแดงนี่นะ บลักกะเกกเปาะ เดี๋ยวเฮาอุ่น กุ้ยมันตึงติดมือ ติดเข้ามาเต็มเผ็ดอะ เนาะ ตึงเผ็ดเด้อ เอ้ย ซ่าพริกแดงสดนี่ก็ลำไปเหมือนอย่างเด้อ ทดลองทำผ่อเด้อครับ เหมาะ ซ่าดึกครับ ซ่าดึก เนาะ เออ หอมขาวใส่ บลักกะเกกปะ หิวข้าวละ ละเอียดแต่มันบ่ติดข้าวเนาะ ไอ้จ้อนหีบว่าหมูเดี๋ยวนี้นะ จ้อนนั่นนะ เหมาะคือ เรียบร้อยละ โอ้ ง่าย ซ่าจีนนี่ ใส่เลย ห้าวละ อื้อหือ ซาดึก ซาดึก เด้อ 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 ของแต๊นี่นะ คนเลย หอมพริกแดงเฮ้ย หอมพริกแดงเหมาะเหรอ เข้าท่าเฮ้ย ยอด สุดยอด โอ้ ปรุงรสเลย นัวใส่ ต่อไปกั๋น ผมใส่น้ำป๋า โอ้ วันนี้นะ ใส่น้ำป๋า เหมาะ ลองใส่น้ำป๋าผ่อเนาะ มันจะเข้าท่าก่อ ตัวๆ อ่ะ พอ เดี๋ยวมันจะกิ๋ม เดี๋ยวมันจ๋าง เฮาเติมได้ดู เออ เข้าท่าเฮ้ย ซาจีน ไอ้พริกแดงสดเหมาะ เด้อ ลูกทุ่งด่วนจี๋ ไปเส้นนี้จ๋า หิวข้าว จิ้มมาก่อน เด้อ เด้อ จิ้มมันพริกด้วย อ่ะ คือ ตะ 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 ยับมันย่างเฮ้ย เข้าท่า เข้าท่า เอาไข่หอมดวนใส่ ต้นหอม โอ้ เพี้ย ลืม เพี้ยใส่ เนาะ จะได้มัน คนละ เหมาะคือ ซาดึกครับ ซาดึก กิ๋นคนเดียวดู อื้อหือ หมดลึ่งแน่ หิวข้าวครับ เนาะ จิ้มกันก่อน ขม ตาแฮมหน่อย จ๋าง ได้เสีย มาละ ลุย ห้าวเข้าละ ซาเด้อครับ ซาเด้อ ผักกาดเนี่ย มันมีอย่างนักวันนี้นะ ในตู้เย็นมีเนี่ย ผักกาด สะเหลียม พริก ไฟหอมด่วน ผักกาดแมวเนาะ จะไข่ออกก่อน ห้าวเข้าก่อน เจสัน เจสัน เด้อ เขียงออกเนาะ เกิก ห้าวเข้าละ เด้อ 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 เออ ตับเด้อ เหมาะแต๊นะ หอมด่วนก็งาม สุดยอดครับ สุดยอด ซาดึกครับ ซาดึก เนาะ ตับจิ้น เหมาะ ขม ครับ โอ้ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็เหมาะ โอ้ ลำ เนาะ 30 กีบ กับตับ ห้างเด้อ ใส่นักๆ เนาะ เหมาะจ้ะ เนาะ นั่นงานเปิ้นขึ้นเฮือนใหม่ยังดึกเดี๋ยวเฮ้ย 4 ทุ่มป๋ายอยู่เนาะ เออ งำแต่นะ หอมดวน งำแต่ ถามมีผักดองเนาะ ตู้เย็นก็มี โอ้ เอ๊ะ โอ้ เจ๊จ้อนมันกึได้นะ โอ้ เต็มจ้อน เต็มจ้อนนะ สุดยอดครับ หิวข้าวเมื่อคืนเนาะ สนใจมาเลยครับเด้อ ซาดึกครับ ซาดึก พาม